กระเจี๊ยบครับของชอบใครหลายคนครับคุณผู้ชม
อ่า อร่อยแน่วันนี้
ซอสเทริยากิครับ
วันนี้คุณยายทำเองนะสูตรง่ายๆแล้วก็ประหยัดด้วยค่ะเราก็จะได้ซอสเหนียวๆแล้วนะคะนี่ค่ะมันไม่มีเมือกเลยนะคะเนี่ย
นี่คือวิธีการต้มแบบไม่มีเมือก บีบแบบนี้เลย หอมอยู่นะแม่ ซอสเทริยากิราดได้เลยครับ ลองไปทำกันดูครับคุณผู้ชม อร่อยมากเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วผมกินง่ายด้วยนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม พบเจอกันอีกแล้วนะครับ นี่วันนี้หมอกหนาเหมือนเดิมครับคุณผู้ชม
ค่ะหมอกเยอะมาก
เป็นสัญญาณว่าเข้าหน้าหนาวนะเนี่ย
ค่ะ
อืม นี่วันนี้คุณผู้ชมเห็นกระเจี๊ยบไหม
โอ้
นี่
วันนี้คุณยายมีเมนูกระเจี๊ยบกระเจี๊ยบนะคะ
แท่งใหญ่อยู่นะเนี่ยวันนี้
ค่ะ คุณยายเลือกเอาอันใหญ่ๆมาเลยนะคะเนี่ยมัดละห้าบาทเองนะคะวันนี้ถูกมากเลยค่ะ
อืมทำอะไรกินนะ
คุณยายจะทำกระเจี๊ยบยัดไส้ซอสคารายากิเออยายก็เรียกไม่ค่อยจะถูกนะคะคุณท่านผู้ชม
ซอสเทริยากิ
ซอสทาริ ยุกิ
<laughs> เทริยากิเลย
ทาริยุกิ ค่ะ
<laughs>
แล้ววันนี้คุณยายจะทำซอสเองนะคะซอสราดนะคะ
เป็นกระเจี๊ยบยัดไส้เฉยๆเหรอ
ค่ะแล้วก็ราดด้วยซอส
อ๋อ ยัดไส้แล้วก็ไปทอดหรือว่ายังไง
ก็เอาไปจี่อะไรกระทะค่ะ
อ๋อ
ค่ะอร่อยแน่วันนี้คุณยายเคยกินมาแล้วนะคะลองทำดู
อืม น่าสนครับน่าสน
ค่ะ นี่ค่ะ
เป็นซอสเทริยากิด้วยนะ
ค่ะ
งั้นแสดงว่าวันนี้มีสูตรซอสด้วยเนี่ย
ค่ะมีสูตรซอสด้วยนะคะวันนี้คุณยายทำซอสเองนะคะท่านผู้ชม
คือตัวเนี้ยใช่ไหมแม่
ค่ะอันนี้ซอสญี่ปุ่นนะคะอันนี้ใช้โชยุนะคะ
อ๋อแล้วซอสเทริยากิอ่ะ
นี่ไงเดี๋ยวเราจะทำเอง ค่ะ
อ๋อเป็นแบบนี้นะครับ
ค่ะเดี๋ยวเราจะทำเอง
มามีอะไรมั่งครับ
นี่นะคะก็จะมีกระเจี๊ยบนะคะ กระเจี๊ยบนี่พอประมาณเลยนะคะท่านผู้ชมชอบมากชอบน้อยแล้วก็จะมีงาขาวคั่วหนึ่งช้อนโต๊ะ
อืม
อันนี้น้ำมันเอาไว้คุณยายเอาไว้ทากระทะนะคะแล้วก็จะมีซอส ญี่ปุ่นนะคะโชยุนะคะสองช้อนโต๊ะ
ครับ
น้ำส้มสายชูหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำเปล่าสามช้อนโต๊ะน้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะอันนี้มันเป็นน้ำตาลทรายหญ้าหวานนะคะถ้าใครไม่มีหญ้าหวานก็เพิ่มไปอีกหนึ่งช้อนนะคะ
อ๋อ มันมันต้องติดหวานใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะ
อ๋อครับ
แล้วก็จะมีแป้งข้าวโพดหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะนี่ค่ะ
ครับ
อันนี้น้ำหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะเอาไว้ผสมแป้งอันนี้นะคะ
อืม
แล้วจะมีหมู สองร้อยกรัมนะคะหมูอันนี้หมูบดของคุณยายนะคะ นี่
อ๋อแม่จับปั่นเรียบร้อย
ค่ะ คุณยายจับปั่นมาแล้วก็เหมือนเราทำหมูเด้งนะคะท่านผู้ชมถ้าจะทำหมูเด้งย้อนไปดูที่คุณยายทำไว้ให้ท่านผู้ชมดูแล้วนะคะ
อืม
นี่ค่ะ มาค่ะเดี๋ยวก่อนอื่นเราจะมาทำซอสกันก่อนนะคะเพื่อก่อนจะราดเขาจะได้ยิน เดี๋ยวเราค่อยลวกลวกกระเจี๊ยบนะคะ มาค่ะ
ทำซอสกันเลยครับ
ค่ะ
นี่
นี่ค่ะ
ซอสเทริยากิครับคุณผู้ชม
วันนี้คุณยายทำเองนะสูตรง่ายๆแล้วก็ประหยัดด้วยค่ะ
อืม
นี่
นี่ก็เป็นน้ำเปล่าใช่ไหมครับ
ค่ะน้ำเปล่ากับน้ำตาลนะคะ นี่น้ำส้มนะคะ
ส้มสายชูครับยังไม่เปิดแก๊สนะครับ
ค่ะยังไม่เปิดแก๊สค่ะเดี๋ยวเราคนให้น้ำตาลละลายก่อนนะคะ
อืม
อืม เดี๋ยวเราก็เอาอันในสุดเลยนะคะ
อ้าว สรุปเปิดแล้วนะครับตอนนี้
อ่า
จะได้ละลายง่ายๆเนาะ
ค่ะ อืมเราเอาอันในสุดเลยนะคะ ค่อยๆคนไปก่อนค่ะ
เริ่มละลายแล้วครับ
ได้นะคะ แล้วก็อันนี้
โชยุ
โชยุของเรานะคะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ
เริ่มเดือดมาแล้วครับ
เริ่มเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณยายก็จะใส่แป้งข้าวโพดเลยนะคะ น้ำที่เราเตรียมไว้หนึ่งช้อนนะคะ
อ๋อ น้ำเอามาละลายแป้งก่อนนะครับ
ผสม ผสมกับแป้งนะคะ แล้วเอาไฟอ่อนสุดเลยค่ะ
เดี๋ยวใส่ในตัวซอสนี่เลยนะครับคุณผู้ชม
นะคะ นี่นะคะ ค่อยๆใส่ค่อยๆคนลงไปค่ะ
ให้เหนียวๆข้นๆ
ค่ะ เราใช้แค่นี้ก็พอแล้วนะคะ
อืม นี่
เราก็จะได้ซอสเหนียวๆแล้วนะคะ นี่ค่ะ
อืม
นี่นะคะ
ซอสเทอริยากิเนี่ยเขาทำกันอย่างนี้นะครับ
ค่ะ แต่อันนี้สูตรสูตรที่เราประหยัดแล้วก็เร่งด่วนแล้วเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดถ้าเราใส่ครบเลยอ่ะเขาจะมีซอสอะไรนะมิรินมิรินอะไรอ่ะ
อ๋อ
ด้วยนะ
หลายอย่างเลยใช่ไหม
ค่ะค่ะ นี่คุณยายเอาแบบประหยัดประหยัดนะคะมาค่ะ คุณยายจะไม่ปิดแก๊สนะคะ คุณยายจะเอากระทะตั้งเลย อันนี้เราก็พอแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปล่อยให้เขาเย็นก่อน
นึกถึงปลาสบะย่างจังเลยนะ
<laughs> เดี๋ยวเราปล่อยไว้อย่างนี้ก่อนนะคะ ให้เขาเย็นก่อนค่ะ คุณยายไปเอาเกลือมาหนึ่งช้อนนะคะ เพื่อเราจะเอามาใส่ตอนที่เราลวกกระเจี๊ยบนะคะ นี่ค่ะ นี่
อืมใช้เกลือหนึ่งช้อนชา
ค่ะ เดี๋ยวไว้เราจะมาลวกกระเจี๊ยบค่ะ
เนี่ยอันนี้แม่เตรียมน้ำแข็งมาด้วยนะครับน้ำแข็งกับน้ำ
เดี๋ยวเรา ค่ะ เดี๋ยวเราจะไว้มาน็อกนะคะ อันนี้กระเจี๊ยบ อันนี้ยายย่า ยายล้างไว้แล้วนะคะ มาค่ะ ยายก็จะหั่น
ตัดหัวนะครับ
ตัดหัวออกนะคะ
เคยมีคุณผู้ชมถามว่าอันเนี้ยแม่ ต้มกระเจี๊ยบยังไงไม่ให้มันลื่นอะไรเงี้ย
เราก็ลวกแป๊บเดียว
อืม
ประมาณหนึ่งนาทีบางทีก็ไม่ถึงนะคะ ถ้าน้ำเดือดๆมากๆเราก็ คนซ้ายคนฝาก็เอาขึ้นได้เลยนะคะ แต่ถ้าเราลวกมากอ่ะเขาก็จะมีน้ำเมือกออกมาเยอะ
จะลื่นใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
แต่แล้วแต่ชอบคนกินด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ นี่ค่ะ คุณยายเอาน้ำเย็นแล้วก็เอาน้ำแข็งมา พร้อมเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาน็อก
น้ำเดือดแล้วครับ
นี่ค่ะ คุณยายเอากระเจี๊ยบใส่ไปเลยนะคะ
กระเจี๊ยบครับของชอบใครหลายคนครับคุณผู้ชม
อ่า
นี่เราต้องลวกนานไหมแม่แบบนี้
แป๊บเดียวเลยค่ะ
ใช้ไม่นาน ดูไปพร้อมกันนะครับคุณผู้ชม
เนี่ยคุณยายจะพอแล้วนะคะไม่งั้นเดี๋ยวเขาเมือกเขาจะออกมาเยอะมาก นี่ค่ะ
ครึ่งนาทีครับ
คุณยายก็น็อกน้ำเย็นเลยค่ะนี่
นี่ลงโบ๊ะเลย
ค่ะกระเจี๊ยบเราก็จะฟา ไอ้ฟาร์มเขียวเขาก็จะ อยู่อย่างนี้เลยนะคะนี่ค่ะ นี่
ลวกไม่นานครับครึ่งนาทีครับคุณผู้ชม
ค่ะ นี่ค่ะ มันไม่มีเมือกเลยนะคะเนี่ยถ้าเรามาน็อกน้ำเย็นนี่นะคะนี่ไม่มีเมือกเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาผ่า
อืม นี่คือวิธีการต้มแบบไม่มีเมือก
ค่ะ
แล้วตอนกินมันจะลื่นๆอยู่ไหมแม่
เดี๋ยวเราก็
มันก็ลื่นอยู่อ่ะ
มันก็มันก็ต้องลื่นอยู่ดีเพราะว่ากระเจี๊ยบของเขาจะมีเมือกของเขาอยู่ในตัวอยู่แล้ว
อืมผ่าประมาณนี้นะครับ
ยายจะผ่าอย่างนี้เลยนะคะ
เม็ดนี่ไม่เอาออกใช่ไหมแม่
ไม่ต้องเอาออกค่ะเดี๋ยวเราจะได้กินเม็ดด้วยเพราะว่า
อืมมีประโยชน์
มีประโยชน์อยู่ในเม็ดกระเจี๊ยบนะคะ
นี่ผ่าผ่าครึ่งเลยครับ
ค่ะผ่าซีกเลยนะคะแต่อย่าให้ขาด
อืม
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
วันนี้กระเจี๊ยบของเราสิบชิ้นครับ
เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวคุณยายจะใช้วิธีบีบนะคะ ใส่ถุงไว้
ใช้หมูเนี่ยครับ
ค่ะ
ใช้หมูบีบ นี่ เนี่ยเดี๋ยวตัดไปนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ ยายก็จะมัดเลยค่ะ
วิธีง่ายๆเลยนะครับ
นี่ค่ะอยากจะตัดปลาย นี่
ไว้บีบใส่กระเจี๊ยบนะครับ
นี่ อยากจะบีบแบบนี้เลยนี่ค่ะ อืมนี่นะคะ <laughs>
อ๋อ กระเจี๊ยบที่มีหมูด้วยครับ มีหมูแทรกเลยนะครับอย่างนี้ อืมบีบแบบนี้เลย
อืมนี่ค่ะ
เฮ้ยถ้าเป็น ถ้าเป็นหมูสับมันก็จะยากเนาะมันมันต้อง
ใช่ใช่เพราะมันชิ้นใหญ่
ไปปั่นๆหน่อยนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
อันนี้แบบไม่ปรุงใช่ไหมแม่
ปรุงค่ะ อันนี้ยายใส่พริกไทยหนึ่งช้อนชา
อ๋อ
ซอสซอสปรุงรสหนึ่งช้อนหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แค่นั้นเลยค่ะ
ก็คือหมูเด้งที่ทำในช่องนั่นแหละครับคุณผู้ชมย้อนไปดูได้นะครับ
ค่ะ ได้นะคะ แล้วยายก็ใส่น้ำเย็นลงไปหน่อยให้หมูเขานิ่ม นี่ค่ะ
ทั้งหมดสิบชิ้นนะครับ
อันสุดท้ายแล้วนะคะ
อืม
นี่ค่ะ เรียบร้อย
ต่อไปก็เป็นคิวของกระทะ เทฟลอนบ้างแล้วครับ
มาค่ะ
นี่เราไม่ได้ทอดใช่ไหมแม่
เราจะจี่เอานะคะ
จี
จี่ในกระทะเลยค่ะ มาค่ะ คุณยายเปิดแก๊สก่อนนะคะเอา
จี จีแบบนี้ก็เรียกย่างได้นะครับ
ค่ะ เอาไฟอ่อนๆนะคะ คุณยายก็จะเอาน้ำมันทากระทะนิดหน่อยนะคะ
อืม นี่เป็นไฟกลางค่อนอ่อนนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ นี่ค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวคุณยายก็จะเรียงเลยนะคะ
สิบชิ้นครับ เป็นเมนูแบบกินเล่นได้นะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
แล้วก็กินกับข้าวก็ได้
ได้หมดเลยค่ะ ถ้าใครชอบกินเล่นก็ได้นะคะ นี่ค่ะ มันเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวคุณยายจะปิดฝาไว้ก่อนนะคะ เพื่ออบเขาก่อนนะคะ ให้หมูเราสุก
สักแป๊บครับ
ค่ะ
ผ่านไปสองนาทีครับผม
นี่ค่ะ คุณยายก็จะดูก่อนนะคะ นี่
โอ้กลิ่น กลิ่นเหมือนผักเลยครับคุณผู้ชม
ค่ะ ตอนจี่เดี๋ยวคุณยายจะเพิ่มน้ำนิดนึงนะคะ เพราะว่า เพื่อให้เขาเป็นน้ำน้ำนิดนึง
อืม
นี่ค่ะ ให้เขาทั่วถึงกันนะคะ แล้วก็มีมีไอแบบให้หมูเราสุกด้วยนะคะ นี่ค่ะ
อืม
คุณยายก็จะปิดฝาไว้อีกหน่อยหนึ่งนะคะ
ครับ
นี่
ผ่านไปอีกสองนาทีครับ
นี่ น้ำเราก็จะแห้งๆนิดนึง ยายจะเพิ่มน้ำนิดนึงนี่
อ๋อ
เพื่อเราเพื่อเอาไอให้หมูเราสุกนะคะถ้าไม่งั้นเดี๋ยวหมูเราจะไม่สุก
อืม
นี่ค่ะ
จี่รอบแรกเนี่ยเอาให้หอมกระทะนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
หอมแบบ หอมหอมย่างอ่ะ
ค่ะหอมย่างเลยนะคะนี่ค่ะ
หอมย่างหอมน้ำมัน
นี่เดี๋ยวเราก็รอหมูสุกอย่างเดียวได้เลยนะคะเพราะกระเจี๊ยบเราก็สุกแล้วค่ะ
อืม ปิดฝาไว้ครับ
อบอีกแป๊บหนึ่งนะคะ
ผ่านไปอีกสามนาทีนะครับ
นี่ ได้แล้วนะคะ
อ๋อแค่หมูสุกก็ได้แล้วนะ
ค่ะหมูสุกนะคะหมูสุกแล้วค่ะนี่
อืม
นะยายปิดแก๊สแล้วนะคะ
เรียบร้อยเลยครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะนี่ค่ะ
หอมอยู่นะแม่
หอมไหม
หอมผักใบเขียวอะไรเงี้ย
<laughs>
หอมคล้ายๆกลิ่นอย่างนั้นเลยครับ
ค่ะ ลงจานกันเลยนะคะ
อืม
นี่ใต้ท้องเขาก็จะเหลืองๆนะคะหอม
ไหนไหนไหน
นี่นี่ค่ะใต้ท้อง
ถ่ายไม่ทัน
นี่ ใต้ท้องเขาก็จะเหลืองๆแบบนี้หน่อยนะคะนี่
อืม
หอมหอมกลิ่นกระทะนะคะนี่ค่ะ
อื้อหือ ผมไม่เคยกินเลยครับคุณผู้ชมแบบเนี้ย
ยังไหนลูกไม่เคยกินนะคุณยายจะสรรหามาให้ลูกกินนะคะ
อืม
<laughs>
เป็นเมนูที่แบบ ยังไงอ่ะมันซอสเทอริยากิด้วยอ่ะ
เพื่อเพื่อสุขภาพก็ได้นะคะอร่อยอร่อยนะคะกระเจี๊ยบ
เจี๊ยบมีประโยชน์ดีครับ
ค่ะ
ซอสแบบแนวญี่ปุ่นนะครับวันนี้
อืมนี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ นี่มาค่ะเดี๋ยวคุณยายก็จะราดด้วยซอสนะคะที่คุณยายทำไว้นะคะ
ซอสเทอริยากิราดได้เลยครับ นี่แม่แม่เคยเข้าร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับนี่
<laughs>
เวลาเขาราดเนี่ยเขาอย่างอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะ
เส้นๆอะไรเงี้ย
เส้นๆเลยค่ะ ถ้าจะให้สวยก็ใส่ถุงเลยนะคะบีบเหมือนที่เหมือนที่คุณยายบีบหมูนะคะ
โอ้โห ผมว่าไม่ต้องขนาดนั้นนะเนาะ
เนี่ย <laughs> อันนี้เรากินกันเองนะคะ
อืมน่ากินไหมครับคุณผู้ชมแบบนี้ อะไรนะกระเจี๊ยบกระเจี๊ยบยัดไส้ ซอสเทอริยากิ
นี่ค่ะ จะโรยด้วยงาขาวนี่
สวยงามครับ
สวยงามค่ะนี่ค่ะ
อื้อหือ
นี่นะคะเป็นอันเสร็จแล้วค่ะ
อืมเรียบร้อยเลยครับผม ถ้าคุณผู้ชมดูจบแล้วฝากกดติดตามให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ กระเจี๊ยบยัดไส้ซอสเทอริยากิสูตรของแม่ครับ พร้อมชิมกันเลยครับผม
มาค่ะ ว้าว
อืม เคยกินกันไหมคุณผู้ชม
คุณยายเคยกินแล้วแต่ลูกยังไม่เคยกินนะคะ
อืมใช่เลยครับ <laughs> นี่ดูข้างในนะครับ
ข้างในหมูสุกแล้วนะคะ
อืม สุกเรียบร้อย โห แม่กินคำอย่างนี้เลยนะครับ
อืม
เป็นไง
หอมมาก ซอสซอสเราก็จะออกหวานๆเปรี้ยวๆอร่อยมากเลยค่ะ
หวานน้ำตาลแล้วก็เปรี้ยวน้ำส้มสายชู
หมูใช่ ใช่ค่ะแล้วก็หมูของเราก็มีรสชาตินะคะเพราะคุณยายใส่ซอสปรุงรสหนึ่งช้อนแล้วก็ใส่ผงปรุงรสหนึ่งช้อน
อืม
หนึ่งช้อนชานะคะ
ตามคลิปเลยครับคุณผู้ชม
แล้วก็
ตามคลิปย้อนหลัง
มีน้ำมันงาด้วยนะคะอร่อยมากค่ะ
อ๋อ ดูแม่กินแล้ว
อือหือ
อยากไปลองซวยเลยนะครับ อย่างนี้คุณผู้ชม ดูสีสัน สีสันหน้าตาดีมากนะครับ มา ผมขอชิมบ้าง
อืมมาเลย
ไม่เคยกินเลยนะครับ อันไหนที่ไม่เคยกินผมชอบมาก กระเจี๊ยบก็ผมก็ไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่นะครับคุณผู้ชม
ใช่ ส่วนมากเขาก็จะเอามาต้ม
ต้มจิ้มน้ำพริก
ใช่ค่ะ
หอมซอสนะเนี่ยแม่
หอมค่ะ
ซอสหอมมากเลยครับ อืม
กระเจี๊ยบเราก็จะกรอบ
อืม มันเข้ากันฮะ
ๆอร่อยอ่ะ
หวานเปรี้ยวซอสนะครับ แล้วก็กระเจี๊ยบแบบนี้ไม่ลื่นมากด้วย
ใช่
ปกติผมกินยากนะครับ ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่ามันแบบลื่นเกินอะไรเงี้ยคุณผู้ชม
อืม
นี่แม่ลวกครึ่งนาทีนะครับ
ค่ะ
ผมจับเวลาให้เรียบร้อย
อร่อยมาก
อร่อย อร่อย เข้ากันอะ
นี่ค่ะ
อร่อยนะ อืม เข้ากันกับซอสฮะแม่ กินอาหารญี่ปุ่นนะครับ
รสเราก็จะได้รสนี้รสชาตินี้เลยแต่ถ้าท่านผู้ชมมีซอสสำเร็จก็ได้นะคะแต่วันนี้คุณยายอยากทำซอสเองนะคะ
อืม อร่อยอ่ะ ซอสมีความหวานเปรี้ยวดีนะครับ
ค่ะเปรี้ยวหวานแล้วก็หอมลูกกระเจี๊ยบของเขาหวานอยู่ในตัวอยู่แล้ว
อืม ผมชอบตรงที่มันกินง่ายแม่
ใช่
แม่ทำอ่ะ แม่ แม่ไม่ให้มันแบบลื่นๆอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ต้องลวกเยอะนะคะแล้วก็แช่น็อกน้ำเย็นเลยค่ะน็อกน้ำเย็นเลย
อืม แบบนี้ผมกินง่ายเลยไม่ยาก อร่อยด้วย
<laughs> อร่อย
มีประโยชน์ด้วย อืมคุณผู้ชม
อันนี้แบบถ้าใครไดเอทก็กินได้เลยนะคะ อร่อย
อืมอร่อย ผมเคยเคยกินไงตอนนั้นอะ
ใช่กระเจี๊ยบเขาก็จะกรอบๆอ๋อ
แล้วมันลื่นลื่นมันลื่นเกินไป
ถ้าถ้าลวกเยอะมันจะลื่นค่ะแล้วก็เราเราน็อกน้ำเย็นด้วยมันก็จะไม่ลื่นเท่าไหร่
อืม อืมอืม
อร่อยมาก
ยอดฝีมือ อร่อยครับคุณผู้ชม
คุณยายลองไปทั่วหมดแล้วค่ะ <laughs> ลองแล้วก็ถ้าอร่อยก็จะมาทำให้ลูกกิน
อืม
ท่านผู้ชมลองทำเลยนะคะอร่อยจริง
สูตรซอสแบบนี้อร่อยมากครับคุณผู้ชม
ๆค่ะ
ถ้าสมมติคุณผู้ชมอยากลองน้ำตาลหญ้าหวานนะครับเดี๋ยวผมลงลิงก์สินค้าไว้ให้
ค่ะ
แล้วก็ผมหาได้ถูกที่สุดแล้วล่ะ อืมที่เนี่ย
ค่ะแต่แต่น้ำตาลหญ้าหวานกับน้ำตาลธรรมดาเขาจะหวานแตกต่างกันนะคะถ้าใคร
อืมใช่
ถ้าใครไม่เคยกินก็จะกินยากหน่อยเพราะว่าแต่ที่บ้านนี้กินน้ำตาลหญ้าหวานตลอด
อืม เขาจะหวานแหลมนะครับ
ค่ะหวาน
หวานแหลม
หวานหวานแม่แม้ว่าถ้าเป็นน้ำตาลหญ้าหวานมันจะหวานออกไปเลี่ยนๆหน่อยๆแต่ถ้าเราใส่ไม่เยอะก็จะไม่หวานเลี่ยนแต่ถ้าเป็นน้ำตาลทำน้ำตาลทรายธรรมดาเขาจะหวานเจี๊ยบเลย
อืมใช่ อืม
ค่ะ
อ๋ออ๋อใช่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 
แต่ถ้าเรามีอายุแล้วอ่ะ เรากินน้ำตาลหญ้าหวานมันจะดีกว่ากันนะคะ
อืม
มันดีกว่ามันดีต่อสุขภาพของคนมีอายุ
บางทีเราใส่กับข้าวอ่ะเพื่อตัดอะไรอย่างนี้เท่านั้นเอง
ใช่ใช่ก็ใส่นิดเดียวพอ
ใส่นิดเดียว
ค่ะ
ลองไปทำกันดูครับคุณผู้ชมอร่อยมากเลยนะครับแล้วผมกินง่ายด้วยนะครับโอ้โห
ค่ะ อร่อย
ดีอ่ะ
<laughs>
วันนี้ก็ประมาณนี้เนาะแม่เนาะขอบคุณสำหรับการรับชมครับผมถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้และมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับแม่ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมยายกับลูกนะคะวันนี้กระเจี๊ยบยัดไส้ราดซอส
อร่อยมาก เทอริยากิ
เทอริยากินะคะคุณยายเรียกไม่ค่อยจะถูกขออภัยด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ดูโฆษณาให้ช่องของเราครับเป็นการสนับสนุนกันโดยตรงเลยนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวถ้าท่านไหนอยากเลี้ยงกาแฟแม่แล้วก็สนับสนุนช่องขึ้นไปอีกนะครับกด Super Thanks เข้ามาได้ครับผม
ค่ะคุณยายพูดผิดพูดถูกก็ขออภัยด้วยนะคะ <laughs> คนบ้านป่าค่ะ <laughs>